ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ อำเภอห้วยคตนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะฮะผมจะมาขายกับท่านผู้ชมนะครับ มีเนื้อที่เท่าไหร่ แล้วก็ขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันกับที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็เอกสารเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูภาพมุมสูงกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกับภาพมุมสูงกันเลยนะครับไปไปดูเลย เอาละครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ มีหน้ากว้างติดถนนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับยี่สิบสามไร่สองงานหกสิบหกตารางวานะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังตามที่ผมถ่ายภาพ ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังเลยนะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นนสสามขหรือว่าเอกสารคุดดำนั่นเองนะครับที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ห่างจาก ตัวอบต.ห้วยคดประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับถ้าดูจากภาคพื้นดินนะครับเส้นทางเส้นทางนี้จะออกไป อำเภอบ้านไร่ได้นะครับผมแล้วก็ อีก ทางตรงนี้ก็จะไป โรงโรงพยาบาลนะครับไปโรงพยาบาลห้วยคดนะครับไปโรงพยาบาลไปตัวที่ว่าการอำเภอหรือว่าไปที่สถานีตำรวจนะครับตรงนี้นะครับ ประมาณ สองจุด เก้า กิโลนะครับถ้าไปที่ว่าการอำเภอถ้าไป เอ่อ โรงพยาบาลเนี่ยก็ประมาณ สี่จุดสอง ประมาณนั้น สี่จุดสอง กิโลเมตรนะครับถ้าเดินทางมาจากตัวอุทัยธานีนะครับตัวตัวเมืองอุทัยธานีเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลเมตรนะครับถ้าเดินทางมาจากตัวอุทัยธานีอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลเมตรแต่ถ้าเดินทางมาจากตัวกรุงเทพมหานครนะครับอ่าอยู่ราวๆสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับราคาขายนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามขไม่ใช่นสสามกนะครับสามขมันเป็นแบบไหนคุณจิมนะครับ เอกสารสิทธิ์นสสามขเนี่ยจะต้องทำการติดประกาศสามสิบวันก่อนที่จะโอนกันนะครับ มันไม่เหมือนกับ นสสี่จหรือว่านสสามกนะครับไม่เหมือนกันตรงที่ต้องติดประกาศแบบนี้นะครับผมนสสามขต้องติดประกาศนะครับสามสิบวันส่วนนสสามกหรือว่านสสี่จเนี่ยไม่ต้องติดประกาศคือสามารถที่จะโอนกันได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจกับที่ดินแปลงนี้วิวสวยๆแบบนี้ติดถนนหน้ากว้างขนาดนี้สามารถติดต่อกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับที่ผมทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วก็ตาม คิว อาร์ Code ด้านท้ายคลิปวิดีโอนะครับสแกนเข้ามาเพื่อที่จะขอ location นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยขอเอกสารสิทธิ์เพื่อดูพิจารณาในการที่จะซื้อขายหรือว่าซื้อเก็บไว้นะครับผมใครที่สนใจอยากจะเล่นที่ดินนะครับก็ลองพิจารณานะครับดูนสสามขแปลงนี้นะครับนสสามขนะฮะราคาไม่แรงจับต้องได้นะครับ แล้วก็ เป็นที่เป็นที่ที่สวยอีกที่นึงแต่ มันจะติดในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับ เอกสารสิทธิ์เนี่ยมันซื้อขายกันได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ แต่มันจะต้องติดประกาศ สามสิบ วันนะครับ ถ้าใครเล่นที่ดินก็น่าจะรู้ดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผมวิวบรรยากาศแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ที่ดินนะครับอยู่หลังหลังแปลงเนี่ยก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าห้วยคดนะครับ ห้วยคดมันเป็นห้วยนะครับ มันเป็นห้วยที่ผ่าตามที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูไปเนี่ยจะเป็นห้วยนะครับ เป็นห้วยตาม ตามขอบของตัวแปลงนะครับ แล้วก็มีจะมีสระสองลูกนะครับ ตามภาพมุมสูงที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ เอาตาอ้างอิงจากภาพมุมสูงแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่เดิน พาท่านผู้ชมไปดูหรอกนะ ผมขี้เกียจ <laughs> นะครับท่านผู้ชมนะเอาตามนั้นแหละครับ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทตามนั้นเลยนะครับผม ก็ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้นะตามเบอร์โทรแล้วก็ คิว อาร์ Code ตามท้ายคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ใครที่สนใจอยากจะให้ผมไปขายที่ให้หรือยังไงนะฮะติดต่อตาตามเบอร์โทรได้หรือว่า คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ อยากจะให้ขายที่ดินตรงไหนแปลงไหนจังหวัดอะไรก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ บางทีนะครับ ถ้าอยากจะติดมาเบอร์โทรนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ที่สนใจซื้อที่ดินนะครับ จะติดต่อไปเนี่ยก็ติดได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ย ไม่ได้ระวังของเรื่องมิจฉาชีพเนี่ยจะมาโทษผมไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะติดเบอร์นะครับ ให้เบอร์ผมติดต่อไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมให้ผมเป็นด่านหน้านะครับ เพื่อรองรับมิจฉาชีพแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ โดนมาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับ อันนี้เป็นเป็นด่านหน้าแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมขายนะครับ ที่ดินที่นั่นหรือว่าอีก หรือว่าที่ดินนะครับ หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ เป็น รถเป็นอะไรต่างๆเนี่ยผมขายให้ได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะให้ผมขายอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ที่ดินแปลง ห้วยคตนะครับอำเภอเอ่ออำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีแปลงนี้นะครับจำนวน ยี่สิบสาม ไร่นะครับสองงาน หกสิบหก ตารางวาแปลงนี้ด้วยนะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ